มันลำบากเหมือนกันนะ และถ้าให้เตี้ยไปกว่านั้นเนี่ยคงต้องคลานไปแล้วครับ
รอดไป หลังจะหักเอา คือหนูพ่อได้ไง แต่แท็บเนี่ย ขาเขาถึงเขานิดนิดเดียวใช่ไหมขาแท็บที่ทางหมดแล้ว
เป็นบรรยากาศที่ เป็นกันเอง เรียบง่ายรู้สึกแบบว่า ยังไงดีอ่ะมันมีความสุขได้ง่ายๆอ่ะขอบคุณเขาด้วยการแบบว่าเดี๋ยว AF5 เนี่ยจะโชว์ให้ดู จะโชว์เพลงเกี่ยวข้าว
การแสดงหน้าชั้นเรียนร้องเพลงเกี่ยวข้าว
เกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยวโยโยเกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยวโยโยเกี่ยวเถอะนะพ่อเกี่ยวเถอะแง่และเลี้ยวเกี่ยวเกี่ยวจะเกี่ยวก้อยเอ้ย
มากันเถิดนางเอ๋ย เอ๋ยราแม่มา มาที่มา แม่มาพี่ชวนน้องก็อย่ามาเขินพี่ชวนน้องก็อย่ามาช้าเอ้าชวนเวลาได้เวลาให้ลุกขึ้นมาวงเอ๋ย
เอ้ยวงเอ้ยชวนเวลาได้เวลาให้ลุกขึ้นมาวงเอ้ย โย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  โยโยเอ้ยควักตะละลา
มากันเถิดนายเอ๋ย เอ้ยราพ่อมามาหรือมาพ่อมาพอผมดกนกกระทาน้องก็มาแล้วเอ๋ย
เอ้ยเอ้ยพ่อมึงตกนกกระทาน้องก็มาแล้วเอ้ย
เอาละวะ
โยโย โยโย โยโยให้ควักตะละลา
เดินกันเถิดนางเอ๋ย เอ้ยราแม่เดินเดินเดินแม่เดินที่รุ่งจะไรของบ่าวตัวน้องอย่าทอดตีนเดินจะพาหนูน้องไปท้องทนานชวนเล่นในบ้านใจเอ๋ย
น้องไปท้องไปเดินชมเล่นให้เพลินใจ เอาละวะโยโย โยโย โยโยเอ้ยควักตะละลา เดินกันเถิดนายเอ๋ย เอ้ยราพ่อเดินเดินหรือเดินพ่อเดินหนทางก็รกระหกระเหินต่างคนต่างเดินไปเอ่ยเอ่ยเอ่ยไปเอ่ยหนทางก็รกระหกระเหินต่างคนต่างเดินไปเอ่ย โยโย โยโยยโยโยยให้ควักตะละลา
บินกันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยราแม่บินบินระบิน แม่บินแล้วก็เจาะทิ้งทิ้งแล้วก็ทั้งทิ้งทิ้งแล้วก็หัวขี่ควายแล้วก็ตายขี่ลิงก็บินระบิน แม่บินสองตัวก็พูดบินใครเลยจะบินไปได้อย่างเจ้า ใส่งอกขาวขาวรำกำงามเอ๋ยใส่งอกขาวขาวรำกำงามเอ๋ยเอาละวะโยโยยโยโยยโยโยยให้ควับตะละลา
บินกันเถิดนายเอ๋ยเอ๋ยราพอบินบินระบินพอบินไม่มีเหล้าให้เจ้ากินแล้วเจ้าจะบินไม่ไหวเอ๋ยเอ๋ยเอ๋ยไม่มีเหล้าให้เจ้ากินแล้วเจ้าจะบินไม่ไหวเอ๋ย โยโย โยโย โยโยให้กดตะละลา
ล่อนกันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยลาแม่ล่อนล่อนสิล่อน แม่ล่อนแม่สาวบ้านเหนือเชื้อละครแม่สิล่อนดีเอ๋ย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 แม่สาวบ้านเหนือเชื้อละครแม่สิล่อนดีเอ๋ย ย้อยย้อยย้อยให้ความตะลา
ลั่นกันเถิดพ่อเอ๋ย เอ๋ยลาพ่อล่อนล่อนล่อนพ่อล่อนพ่อเล็บมือยาวขาวจะอ่อนพ่อช่างล่อนดีเอ๋ยเอ๋ยดีเอ๋ยพ่อเล็บมือยาวขาวจะอ่อนพ่อช่างล่อนดีเอ๋ย โยโย โยโยโยความตะลา
แท้กันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยลาแม่แท้แท้แท้แม่แท้จะลงน้องในพี่จะไปนั่นแน่แม่นกกระสาปลากระแหแท้ให้ติดดินเอ๋ย เอ๋ย ปลากระแหแท้ให้ติดดินเออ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 
แท้กันเถิดได้เอ่ย เอ้ยราพ่อแท้แท้แท้ฮิพ่อแท้แท้แท้จะลงหนองไหนพี่จะไปนั่นแน่จะลงหนองไหนพี่จะไปนั่นแน่พ่อนกกระสาปลากระแห แท้ให้ลงน้องเอ๋ยเอ๋ยพ่อเอ๋ ยนกกระสาปากกะแหแท้ให้ลงน้องเอ๋ย โยโย่โยโย่โยโย่ให้ความตะละลา
ทองกันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยราแม่ทองทองด้วยทองแม่ทองจัดจัดจัดจ้าจัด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 จ้าเข้ามา อะไรวะ เข้ามา เข้ามาขยับจับจ้องเอ้าทองให้ถูกนมเอ๋ยเอ๋ยเอ๋ยนมเอ๋ยเข้ามาขยับจับจ้องเอ้าทองให้ถูกนมเอ๋ย
ท้องกันเถิดพ่อเอ๋ยเอ๋ยลาพ่อท้องท้องหรือท้องพ่อท้องกล้าดีจะเข้ามาลองจะโดนกระบองตีหัวเอ๋ยเอ๋ยเอ๋ยหัวเอ๋ยกล้าดีจะเข้ามาลองจะโดนกระบองตีหัวเอ๋ยเอ๋ยเอ๋ย เอ๋ยโอ้ยโยโย โยโยไอ้ควักตะละลา เกี่ยวธนะแม่เกี่ยว เกี่ยวธนะแม่เกี่ยวอย่าหัวทะเลละเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะเกี่ยวก้อยเอ่ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับเราเพราะว่าเราไม่เคยได้ร้องเพลงแนวนี้แล้วก็ไม่เคย ได้ฟังเพลงแบบนี้มา แต่ผมชอบนะครับพอร้องมามันก็เป็นเพลงที่สนุกสนานมาก แล้วก็ชาวบ้านก็ให้การปรบมือครับ
พอเราร้องเสร็จแล้วเนาะเขาก็บอกว่าเป็นเพลงประจำของเพลงของสุพรรณเลย หน้าทุกคนเสียเลยเอาเลยเว้ยทำเพลงสุพรรณเขาเจ๊งมาวันเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบโอ้ยแย่แน่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีก็น่ารักดีเขาก็ช่วยกันกรี๊ดให้อะไรกันไปก็สนุกดีค่ะ
เลขี้จัวหลอดน้อยจีตามเจ้ามาเล ขี้จัว เลบาหลอนตองนอจีวางเสียหายจัวตาสุมาอยู่หลอนงามเด้ ขี้จัวเลจีวางนาเฮาโกง มาอยู่หลอนงามเด้ขี้จัวจีวางเสียมงโค้งขวา นอนายาวแม่เอ็มสุมาเด้ขี้จัว เลจีวางจอบหอยต่อวางเสียขอหาหายวางหนวกไฟเมือง
ครับตอนนี้นะฮะเราก็
ข้างหลัง
วางเฟืองง
มาฟังเขาร้องเพลงกันนะฮะมันเป็นวิธีการร้องเพลง
เราวางเสีย
อืม
ส่งลานะฮะ
เผา
คืออาจจะไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่า
เหลายาวแสงกำในเอ็ม
มันอาจจะเป็นภาษาที่ฟังยากหน่อยเพราะเป็นภาษาลาว
ใช่ใช่
มาเ
จะฟังยาก
ฮะ
ลขี้จัวเลจีวางถวยปลาโป
คือผมเองก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเนาะ
นี่เป็นครั้งแรกนะครับ
เจียว
ใช่ตื่นเต้นมาก
ที่พวกเราได้ฟัง
ผ่าน
ที่พอเดินเข้ามาที่นี่แล้วก็เห็นแบบเฮ้ย
เลขี้จัวจีวางถวยปลาผ่านมาเจียว
มีแบบว่ากลุ่มเหมือนเป็นกลุ่มนักร้องอย่างเงี้ยที่แบบว่าใส่ชุดดำหมดเลย
นาตั้งไฟหล่นงามเลหล่นตองเอ้ย
ใช่ใช่
แล้วก็ร้องเพลงเป็นเหมือนเป็นเพลงศิลปะวัฒนธรรมที่เราไม่รู้จัก
ฮา แล้วว่าโอ้ ไก่
โอ้ยหล่อหลอนงามเอ้ยเสียงว่าไรมักแป้งนะโอ้จูอัน อันหาก็จีวางมาเน จีวางเติงเสรินไฮนี่จูตาหล่อหล่อนงามเอ้ยจีวางเติงเหลนาวโกง วางเติงมุมงคงคว้า วงนายเงาไม่เอมามาเดหล่อนงามเอ้ยจีวางเติงหัวบาน
วันนี้ฉันทิ้ง
ตอนที่บอกว่าให้มารวมกลุ่มกันซ้อมร้องเพลงอย่างเงี้ยแต่มันก็แบบขี้เกียจแล้วไงเห็นแล้วมันก็ไม่นึกอะไรมันก็ พี่แบบข้างล่างเสียงดังเพราะว่าข้างล่างมันก็มีวงดนตรีหมอแคนอยู่ใช่ไหมครับ
นะบอกแล้วว่าต้องเป็นจริง
ตอนแรกผมก็นึกว่า
มาถึงนี่แล้วมาถึงนี่แล้ว
ผมก็จะแบบ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ เฮ้ยมีแท็บครูด้วยว่ะ
ปีนี้20แล้วนะครับก็ผ่านอะไรมามากกว่า
ครับ
ไม่อธิษฐานหน่อยเลย
20 แล้วนะครับ
เฮ้ยพูดซะอย่างนี้เลย
ชีวิตนะฮะก็ตอนนี้ก็โตเป็นผู้ใหญ่อย่างเต็มที่แล้ว
จ้ะ
เรียกว่าอะไรอ่ะก็หวังว่าแท็บจะมีอนาคตเอ้ยจะเป็น
มีอนาคตที่ดี
หวังแทบจะมีอนาคตบ้าง
เฮ้ย จะโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีบ้างเฮ้ยโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีแล้วก็เรียกว่าอะไรอ่ะ
อ่า
มีชีวิตที่ประสบความสำเร็จ
อ่า
ในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นการงานการเรียนแล้วก็ ครอบครัวครับ ขอให้แท็บมีความสุขกับ
ครอบครัว
ทุกๆวันที่ ยัง
ยังใช่ไหม
ขอให้แท็บมีความสุขทุกวัน
ครับ
การใช้ชีวิตทุกวันขอให้แท็บมีความสุขแล้วก็กินอย่างพอเพียงนะครับ
กินอย่างพอเพียง เดี๋ยวขออวยพรบ้างนิดนึงนะฮะเป็นตัวแทนของทีมงานด้วยนะครับก็เห็นแท็บมาแล้วก็
อ่า
ดูร่วมกิจกรรมมีความสุขสนุกสนาน
ครับ
ทำให้แบบพี่ๆทีมงานทุกคนประทับใจ นะฮะก็ทีมงานก็คิดว่าทีมงานทุกคนนะครับคงมีหนึ่งคำที่อยากจะมอบให้กับแท็บนะครับ คงไม่ต้องบอกว่าคำว่าอะไรนะฮะ ทีมงานพร้อมกันนะครับอ้าว 1 2 3
ขอบคุณมากครับ ทุกๆคนที่ไปหาเค้กมาจนได้ขนาด เราอยู่ต่างจังหวัดกันถึงขนาดนี้แต๊บคู่เว้
ช่วงเวลาดีๆที่เธอและฉันไม่ต้องกังวลอะไรเป็นช่วงเวลาดีๆที่เราทั้งสองจะมีแต่ความเข้าใจวันนี้เป็นวันดีๆวันนี้เราควรจะทำอะไร วันที่อะไรอะไรก็ดูจะเหมือนจะคอยเป็นใจให้กันวันนี้จะทำอะไรก็ดูจะเหมือนไม่ต้องระแวงระวังวันนี้คือวันดีๆมีฉันและเธอคนดีเท่านั้น มีบรรยากาศฝนตกรถติดช่วยฉันยังมีมือเปล่าว่างอยู่ให้จับเท่านั้นต้องดูที่แก้มฉัน เธอนั้นว่ามีอะไร เอามือไปแตะหน้าผากว่าตัวร้อนไหมเอาเธอมากอดข้างกายไม่แบ่งใครใคร
มันก็จะไหลไปทั่วไปหมดพวก
เธอนั้นมี
ตามที่มัน
อยู่ในวันสำคัญ ของเรา